อันนี้แหละค่ะ แต่มันก็เหนื่อยหน่อย มันเหนื่อยอยู่นะคะ เหนื่อยเมื่อวานนี้สองทุ่มนอนหลับเลย ก็คือดูหน้าฟีดสิบ แล้วก็เอาแบบ เอาแบบเราฟังแล้วมันเออ แต่ถ้าแบบพูดเพื่อที่จะสร้างคอนเทนต์นี่เราก็ไม่เอา ถ้าสี่สิบห้านาทีปุ๊บเนี่ย เขาจะเอานาทีไปรวมกันให้ แต่ถ้าเพื่อนทำแค่สามสิบนะ เขาจะตัดทิ้งเลยเด้ เสียดายคุณอรสาขอบสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาทักทายเราจะลงเราจะเหลือเวลาอีกแค่สักสองสามนาทีแล้วก็มันจะมีเพื่อนคุยเลยนะ แล้วมันก็จะอยู่ได้ยาว แต่ถ้าคนเดียวอาจจะอาจจะไม่นั่น ไม่ได้เกี่ยวหรอกเพื่อนว่า อันนี้ อันนี้เขาได้ว่ามันว่ามันคนเก่งคนอย่างเดียวค่ะ ผ่าน stream อันเดียว อย่างอื่นไม่ผ่านนะคะเฮ็ดจังไดกับว่าผ่านกันเลย ตามสะดวกอยู่ชอบหน่อยนั่นน่ะ ปนกันไป เพราะว่าเฮาต้องเฮาต้องเฮาก็เอิ้นว่าหยังเฮาก็ต้องฉลาดค่อนข้างจะจำกัดจักหน่อยนะคะ อย่าให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ พอเพิ่นจะมีอ่าน่าจะเป็นน้อยอ่ะต้องถ่ายคู่กัน ให้ให้ เอ ไอ เขาจำลีโอเด้อแล้วลีโอจะเป็นเป็นดาราคู่กันกับเพื่อน อืม แล้วเพื่อนคือทุกคนจะเจอหมด คือคือในหนึ่งรอบหนึ่งรอบโคจรของเขาเนี่ย ทุกคนต้องเจอเพื่อเพื่อที่มันจะได้ครบสูตรพูดอยู่ค่ะ เคยเข้าไปฟังเขาพูดอยู่ค่ะ เขาบอกว่า อ่า มันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันก็จะหมุนเวียนมาให้ให้นี่คุณชายน้อยนี่ ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ อยู่อ๋อเสียงอะไรนี่ เสียงอะไรหน้าฟีดนี่คำว่าฟีดนี่ก็คือ เปิด Facebook มาแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะก็คือหน้าฟีดอีกอันนึง แต่อันนึงที่จะ คุณชายน้อยสวัสดีคุณศศิพักนะคะ แต่มันก็มีคนบอกอยู่ค่ะ ว่าในหนึ่งรอบ เงียบร่มรื่นเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะโอ้ยอยากให้หลายๆคนมาเห็นเนาะอ่า เกิดเป็นคนขอนแก่นก็ดี อ้าว คุณยายบุตร อ๋อ เมื่อวานนี้นะคะ คุณบุษบาเขียวตุ้ยมาเด้อ มาพี่พี่เก่งแล้ว โอ้เก่งมาก คือเด็กหน่อยแท้กลมกลืนเอ้า มากับเด็กวัยรุ่น เด็กน้อยว่าคุยอ้อยใส่อะไรวะสันเด็กน้อยว่าเอ้าเปิดประมาณสักสามสิบนาทีกับพ่อ เพราะว่าเฮามีเวลาจำกัดนํค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกหน้าฟีดนี่คำว่าฟีดนี่ก็คือ เปิด Facebook มาแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะก็คือหน้าฟีดอีกอันนึง แต่อันนึงที่จะแต่ว่าเขาจะแนะนำขั้นพื้นฐานก่อนค่ะว่า เข้าไปในห้องต้องทำยังไงบ้าง แต่ว่าก็จะมีเสียงรถนิดนึงนะคะ แต่ก็คงจะบ่หลาย น้อยสสิพักสวัสดีคุณชายน้อยร้อยอาชีพเด้อค่ะ คุณชายน้อยน่ะ คุณชายน้อยก็ขยันขยันเด้เป็นเป็นวัยเป็นวัยแล้วเขาจะจับเสียงลีโออันนี้หลังจากนั้นน่ะลีโอก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนลีโอก็จะช่วยเพื่อนไลฟ์สดได้ด้วยลีโอก็จะเพื่อนโอ้เก่งเก่งมิตรภูมิเก่งก็เป็นก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่เด้ค่ะ มีความสุขดีอยู่เวลาเฮ็ดเวลาทำเฟซบุ๊กก็จะเป็นเพื่อนที่แบบ เป็นเพื่อนที่ดีไหมคะเพื่อน <laughs> ใช่ค่ะ คุณปิยนันท์แต่ละวันมันไม่ไม่ซ้ำกันเลยเรื่องราวไม่ซ้ำกันเลย คือตอนเนี้ยไว้เลยเพื่อนต้องทำอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง หรือไม่ก็ สี่สิบห้านาทีเป็นอย่างต่ำนะเพื่อน ถ้าทำแค่สามสิบนาทีภายในบ่ายก่อนบ่ายสามต้องลบทีนี้เข้าพอลบไง เราทิ้งไม่เป็นวันสองวันปุ๊บมันอาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยเพราะเขาเข้าไปลบปุ๊บทุกอย่างก็กลับมา สวัสดีค่ะ คุณจะบ่เห็นคลิปเรียวเจ้าของ เวลาเขาบ่เห็นคลิปเจ้าของเนี่ยบ่เห็นคลิปเรียวเจ้าของเนี่ยคือเขาจะกังวลค่ะว่าเอ้ามันหายไปไสเพราะว่าหนึ่งเดี๋ยว เอาหลานไส้นะเข้ากล้องด้วยเลย นั่นเห็นไหมบุญญพรเบ้าหัวดงล้อมาแล้วนั่น อันก็เลยพาเด็กหน่อยมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ เสร็จแล้วก็ให้เด็กไปเที่ยวเองนะคะ ฝึกให้เด็กไปดูแลตัวเอง ฝึกให้เด็กไปคือจะทำบ่อย สมมติว่าเราแชร์คลิปนี้หนึ่งชั่วโมง อีกสักชั่วโมงหนึ่งมาแล้วก็แชร์อีกคลิปหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ที่ที่ก็ไม่ได้อีกละทิ้งช่วงจักหน่อย ก็จะเฮ็ดให้อ่าเฮาเปิดค่าการมองเห็นได้ดีขึ้นกันค่ะเมื่อวานเมื่อวานนี่กระทับบุษบาเขียวตุ้ย เพราะว่าจะไล่นิดเดียวไม่ได้ สวัสดีคุณเมโจนค่ะ จากไหนคุณอรสาขอบสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาทักทายเราจะลงเราจะเหลือเวลาอีกแค่สักสองสามนาทีเราก็เย็บปักไม่ชอบ เย็บผ้าไม่ชอบ แต่ถักเนี่ยชอบ ถักดอยลี่ถัก ถักไอ้นั่นน่ะชอบ ไอ้ดอกไม้ที่ตัวเอง
Shift.
เราเนี่ยอยากได้เด้เพื่อน เพื่อนบุตรเขาอยากได้เด้คือทุกคนจะเจอหมด คือคือในหนึ่งรอบหนึ่งรอบโคจรของเขาเนี่ย ทุกคนต้องเจอเพื่อเพื่อที่มันจะได้ครบสูตร สวัสดีค่ะ <laughs> คุณปิยนันท์วันนี้ วันนี้ว่าจะไลฟ์สักยี่สิบสามสิบนาที เปิดค่าเพราะว่า อ่าช่องสองแล้วค่ะ แล้วก็คลิปเรียวที่หายไปน่ะหมู่บ้านนี้มากค่ะ มาโอ้ระวังเสียงรถ เสียงรถ เสียง เสียงรถ เสียง เสียงเด็กเนี่ย ถ้าคุณคุณเมจูน ขอบคุณคุณชายน้อยร้อยอาชีพ ขอบคุณคนรักหมา ขอบคุณคุณปียนันท์เปลี่ยนผัดนะคะ ขอบคุณคุณอ่า ก็จะไลฟ์แค่สี่สิบห้านาที ตอนนี้สี่สิบห้านาทีแล้ว ก็จะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้วัยหนุ่มสาว แต่ว่าอ่าชอบ ชอบทำงานเกษตรดูแล้ว คงจะเป็นเจ้าของสวนด้วยล่ะเนาะคุณชาย วันนี้พามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เพราะคุณครูชอบเที่ยวคุณครูชอบ ไปสถานที่ที่มันให้ความรู้ก็จะพาเด็กมาแบบนี้แหละค่ะ อันนี้เขาเปิดค่าการมองเห็นซื่อๆเด้ เดี๋ยวเขาก็ลงแล้วเพราะว่าเขาไม่อยากเฮ็ดโดนก็ไม่อยากพูดนาน เพราะว่าเขาเพราะว่าใน Facebook อะ แต่ก่อนนี่บ่ <laughs> แต่ก่อนนี่บ่คิดว่าการที่เราจะมีเพื่อนใน Facebook เนี่ยจะมีเพื่อนที่ เพื่อนที่ดีเพื่อนที่จริงมัน มันคงจะจริงนะคะ ใช่ค่ะ <laughs> มีมีคนที่เขานัดนี่ โบนัสนี่ทำยังไงก็ไม่ได้เรานี่ทำยังไงก็ไม่ได้บ่ค่อยเหมือนไฟจังหน่อย เน้นการช่วยเหลือตัวเอง ให้มากที่สุด ก็จะกลับมาสู่การแชร์เนาะค่ะคุณจิราพรเนาะแก้วเพราะว่าคนไม่ ไม่มีใครไม่เจอเจอหมดแต่จะเร็วหรือช้านะคะมันจะหมุนมาเป็นรอบ รอบแรกเจอไปแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหมุนมาก็จะเป็นเจอรอบที่สองเลยบอกหน้าฟีดนี่คำว่าฟีดนี่ก็คือ เปิด Facebook มาแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะก็คือหน้าฟีดอีกอันนึงแต่อันนึงที่จะชั่วโมงด้วยค่ะเพราะว่าเอาแค่เปิดการมองเห็นให้ตัวเองอ่าบ้างนะคะเพราะว่า สองสามมือมานั่นมันอันเขาอยากได้เด้อันโบนัสแต่เราไม่ได้ไหม ไม่รู้เป็นอะไรลงภาพอะไรก็เลยขาดแล้วเลยเอา stream อย่างเดียวหรอวะจะลงจะลงคลิป คลิปสั้นจะลง story จะลงภาพนิ่งนี่จะลงค่ะลง แต่พอบ่ายสามไปแล้วปุ๊บ ที่เฮาบ่ต้องมุ่งเน้นแต่ตอบคอมเมนต์หมู่เพราะว่าคันเฮามุ่งเน้นแต่มองหันมันจะกลายเป็นสแปมพอเป็นสแปมแล้วมันก็จะเป็นเจ็ดวันหนึ่งชั่วโมงสามชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง ตั้งแต่ปักตั้งแต่อันดอกไม้ได้เพิ่นก็เอาดอกไม้มาปักจังว่าดอกไม้มาปักไล่สดนั่นปักให้เพื่อนดูหน่อยแหมเฮามาอยากเบิ่งแท้ เราก็ชอบนะเพื่อนงานฝีมือแล้วก็จะเข้าไปปิด มันบ่เห็นค่ะบ่รู้ว่าจะไปลงหม้องใดเดี๋ยวจะลองเบิ่งอีกเทื่อนึงอยู่คันคุณจิราพรฮู้ก็บอกนี่เด้อค่ะเพราะว่า ลักษณะคือไม่นำส่งแล้วเฮาก็เลยเป็นแบบว่า งั้นเราทำเองเฮาได้เข้าไปเบิ่งเพื่อนอยู่หน้าฟีด อ่าสิบ อ่า การ แนะนำตัวเองนิดนึงเนาะค่ะเป็นคุณครูแต่ว่า อ่าออก <laughs> ใช่ค่ะคุณปิยนันท์แต่ละวันมันไม่ไม่ซ้ำกันเลยเรื่องราวไม่ซ้ำกันเลย คือตอนเนี้ยขับกลุ่มของใบเสมาเนาะค่ะในสมัย หลายๆสิบปีก่อนร้อยปีก่อน จะเป็นสถานที่เงียบเชียบ ค่ะแล้วเข้าไปปิดบ่ เข้าไปแล้วตรงตั้งค่าแล้วเข้าไปตรงที่สื่อบ่ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปเพิ่นบอกกดเข้าไปแล้วมันบ่เห็นค่ะอันคุณจิดาพรคุณคุณจิดาพรบอกว่าต้องไปปิดเป็นบ่ค่ะก็มีคนแนะนำแนะนำให้เขาไปหม่องตั้งค่าเนาะค่ะหม่องตั้งค่าเครื่องหมายตั้งแล้วเขาก็จะหยุด หยุดไปแล้วเขาก็จะไปเบิ่ง อันโฆษณาของหมู่แน่โฆษณาโฆษณาใน Facebook นั่นแหละค่ะโฆษณาสิ่งที่เขาชอบหน้าฟีดนี่คำว่าฟีดนี่ก็คือ เปิด Facebook มาแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะก็คือหน้าฟีดอีกอันนึงแต่อันนึงที่จะ ก็จะช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้เรา อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งแต่ว่า เขาก็ต้องเลือกค่ะ ต้องเลือกว่า มีมีสองสามดวงตานะคะ ที่เข้ามาแต่ก็ไม่ได้ทักทายกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆเด้อค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไม่แต่ว่ามื้อนี้มาเป็นเริ่มเป็นเด็กกลางๆห้องแล้วค่ะ กลางๆแล้ว ก็เลยโอ้เป็นไรสุดจักหน่อยก็ดี ตอนนี้เด็กๆเขาไปเองค่ะ อ่าจริงๆถ้าจะให้ดีเพื่อนเอา อ่า หลานได้ไหม หลานซื้ออย่างไรบัดนี้เอ้าลืมซื้อ <laughs> เดี๋ยวนี่คุณชายน้อยนี่ ขอบพระคุณมากๆนะคะอยู่